หน้าใสแต่ปากดำจังเลยค่ะ โอ้โห ตัวเองโดนคำนี้เข้าไป แทบจะไม่ไหว ตัวเองถ้าตัวเองจะชมหนูว่าหน้าใสตัวเองก็แค่ชมอย่างเดียวก็ได้ ตัวเองไม่ต้องว่าหนูปากดำก็ได้เนาะ บางทีก็สะอึกสะอื้นทุกคน หน้าใสเพราะนี่เลยตัวเอง หนูก็เลยขายครีมไปเลยจ้า หน้าใสเพราะว่านใสแล้ววิตามินสดครีมแอมควีนตัวเอง อันนี้ที่หนูทาอยู่ก็คือว่านใส ว่านใสใช้ทาเช้าเย็น ส่วนวิตามินสดนะคะ จะเป็นกระปุกนี้ตัวเอง วิตามินสดกระปุกนี้เน้นสำหรับคนที่รูขุมขนกว้างนะคะ แล้วก็เรื่องสิว มีพิเทล่า มี salicylic acid นะคะ ซึ่งหนูไม่ทานะคะ ตอนนี้หนูไม่ได้เป็นสิว เอาไว้ทาแบบรูขุมขนกว้างๆรูขุมขนแค่นี้ก็โอเค แต่เรื่องปากดำเนี่ยต้องไปรักษากันนิดนึงนะคะ แล้วส่วนลดฝ้าอีกตัวหนึ่งนะคะ ทุกคนลดฝ้าหน้าใสตัวเนี้ย แอมควีนลูกรักครีมไข่มุกนั่นเองใช้ทาก่อนนอน ตัวเองปากดำนี่เอาครีมทาได้ไหมไม่ได้ ปากดำจริง ยอมรับตัวเองเก็บไว้ในใจก่อนช็อกไปนิดนึง <laughs> สำหรับคนที่อยากใช้ครีมที่แบบอยากให้หน้าใสสิวฝ้ากระจางลงนะคะ นี่เลยค่ะ3ตัวนี้นะคะกดที่ตะกร้าตรงนี้ได้รับส่วนลด จะซื้อแยกก็ได้ จะซื้อรวมกัน3ตัวนี้ก็ได้ ซื้อไปเลยลดสิวลดฝ้าลดกระจุดด่างดำใช้แล้วหน้าใส แต่ไม่ช่วยแก้เรื่องปากดำนะคะ ไม่ช่วยแก้ในเรื่องของความช็อกที่คุณด่าฉันด้วยค่ะว่าปากดำนะ ช่วยกดด้วยว่าอะไรว่ากดด้วย